ตอนกระดาษใช้แล้วก็ใช้ได้อีก
ปังปอนนายวาดรูปอะไรอ่ะ
ก็จรวดไง
<laughs> นึกว่าถังขยะกทมลอยฟ้าซะอีกอ่ะ
ดูของไทซันสิวาดอะไรอ่ะ
อุ้ยไม่ดูหรอก
อ้าว
ไปวาดที่อื่นดีกว่า ไม่สวยอ่ะวาดใหม่ดีกว่า โอเคเลยสวยกว่าของปังปอนอีกอ่ะอุ้ยปวดชิงช่องจังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย ฮะอะไรเนี่ย เป็นฝีมือปังปอนแน่ๆ
เปล่านะปังปอนไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่เชื่อ
วาดใหม่สิไทซัน
ว่าใหม่ได้ไงอ่ะกระดาษหมดแล้วอ่ะ
ก็นี่ไงด้านหลังยังวาดได้อยู่เลยอ่ะกระดาษนะทำมาจากต้นไม้และต้นไม้ก็เป็นแหล่งปล่อยก๊าซออกซิเจนที่เราใช้หายใจแถมยังดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นอากาศพิษไว้ดังนั้นถ้าไม่มีต้นไม้โลกใบนี้ก็จะมีแต่อากาศพิษ
ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคไทซันจะวาดใหม่ให้ครบทั้งสองด้านเลย เอ๊ะอีขี้นกรูปที่เสียไปฝีมือเจ้านกแน่ๆอีสกปรก